สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Rise of Apollo นะครับ เราจะมาเล่นทุน สามพัน ป้าเบสยี่สิบ เนาะอืม <coughs> เปิดมาก็เริ่มละ เงินรางวัล สามสิบ โอ้ร้อยหกสิบ เลย เชโต อืม อ่ะเกมนี้มีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะทุกคน แต่รู้สึกว่าฟีเจอร์ช่วงนี้มัน มัน อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมันไม่ค่อยได้ใช่ไหมคือ เล่นด้วยตัวเองดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน เห็นฟีเจอร์มัน มันไม่ค่อยแตกหนักเฉยเลยช่วงนี้ คือซื้อไปก็ไม่คุ้ม เหมือนกับว่าเรารอ อ่า ให้ฟีเจอร์มันขึ้นให้เราเองยังจะดีกว่าเนาะช่วงนี้ อ่า เพราะว่าผมก็ลองซื้อฟีเจอร์มาแล้วเกมอื่นๆอ่ะนะ อืม ซื้อมามันก็ มันไม่คุ้มอ่ะทุกคนเล่นเล่นฟีเจอร์ช่วงนี้ก็เล่นแบบปกติไปก่อนเนาะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น นอกจากแบบมันจะจวนตัวจริงๆค่อยซื้อเนาะฟีเจอร์อ่ะเออ อืม <coughs> ก็เจ็บคอ อืม อืม ดุเดือดจัดๆนะทุกคนคือแตกรัวมากเลย แตกรัวมากแบบไหลเอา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 อย่างเดียวเลยเนาะ อืม เกมนี้ตัวคูณก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะแต่ถ้าเป็นฟีเจอร์เนี่ย อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่าเขาจะคูณเท่าไหร่ อ่า ยังตอบให้ไม่ได้เพราะว่า ไม่เคยเล่น Rise of Apollo มาก่อนอ่ะพูดตรงๆ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นเกมแรก ก็เลยยังยังไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้ามันแตกฟีเจอร์ว่ามันจะขึ้นตัวคูณเท่าไหร่ ถ้ามันแตกอะนะ อืม แต่วันนี้ผมคาดว่าผมคงไม่ซื้อฟีเจอร์หรอก นอกจากแบบจะจวนตัวจริงๆเออถึงจะค่อยซื้อ อ่า หกบาท แตกแบบ เรียบๆ อืม ทั้งแถวเลยนะ แบบ เกือบทั้งแถวอะ เออ ถ้าทั้งแถวนี้น่าจะสุดอยู่ มันจะมีอีกเกมหนึ่งที่แบบแตกง่ายมากเลย เขาเรียกว่าเกมอะไรนะ Candy Burst ไหม เออ อันนั้นก็สนุกนะทุกคน แต่ว่ามันมันเสียตรงที่มันไม่มีตัวคูณ แต่ว่าแตกบ่อยจริง อันนี้รับประกันเลย ลองไปเล่นดู เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก็ได้ถ้ามีเวลาเนาะ Candy Burst อืม อ่า หกบาทแล้ว อ่ะ ไป อัตโนมัติ ห้าสิบ ไป กดเองแล้วมือมันไม่ค่อยขึ้นเฉย งงแตกเด้ อืม อืม หมุนออโต้ห้าสิบดูทรงก็คงเอาไม่อยู่ <laughs> เชี่ยเอาไม่อยู่ หมุนเองดีกว่า อืม ไป ยี่สิบห้าละ อ่ะ ยี่สิบสี่ อ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลย เอาไม้ละสิบไป ทั้งห้าสิบทั้งสามสิบนี่ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย สิบไม้ก็คือแบบไม่แตกเลย แตกคือน้อยน้อย ไม่ดีเท่าหมุนเอง อ๋อ scatter เกมนี้เป็นสี่นี่เอง เห็นเมื่อกี้ขึ้นสาม แต่ว่าเออ มันไม่ขึ้น feature ก็แสดงว่าเกมนี้ scatter สี่ โอเค ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเพลาแล้วก็แถวมันก็เยอะเนาะ scatter เลยตั้งสี่ตัว ส่วนใหญ่เกม scatter สามตัวนี้ก็จะเป็นอ่าในส่วนของเพลาแล้วก็แถวเนี่ยก็คือแบบสามเพลาสามแถวเนาะ ไปมาละสิบ อืม เงินรางวัลหก อืม อันนี้ก็ อืม รางวัลยี่สิบสี่ แต่ว่าเบสยี่สิบ อ่ะยังไม่คุ้มเท่าไหร่ อ่ะแตกรัวแล้วแตกรัวแล้วสี่สิบ อ่ะคุ้มมาหน่อยละ อ่ะ <laughs> อ่ะหมุนเองไป feature นี่ไม่ได้ช่วย เอ้ยไม่ใช่ feature ดิ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ auto นี่เหมือนแบบ ไม่ค่อยช่วยแตกเลยนะทุกคนเนี่ย เออแต่กดเองนี่คือแตกเอาแตกเอาเลย แต่แบบวัวตายควายล้มเลยเนี่ยล่าสุดนะ อืม โอ้ ร้อยห้าสามเนี่ยกดเองนี่คือแบบแตกวัวตายควายล้มจริงๆนะเนี่ย ดูดิ เจ็ดละ อ่ะสองอ่ะถึงมันจะน้อยแต่มันก็ยังแตกอะเออ แต่ถ้า เอ่อ auto นี่คือ น้อยมากที่จะแตกให้ อืม เนี่ย กดเองก็คือยังแตกให้หน่อย แตกให้หน่อย โอ้ เงินรางวัลแปดสิบ โอเค โอเค ดูสวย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  สี่สิบแปด อือฮึสวย ทั้งหมดก็ร้อยสามสิบละ อืม ไป อืม มันมาแล้วสิบ เทคนิคประจำใจผมเลย อุ้ยคำอวยพรของหวานคืออะไรอ่ะ อ๋อ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงขึ้นมาตัวเฮียอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงขึ้นมาแล้วมึง what the fuck มันไม่แตกเฮียเลยนะเมื่อกี้ขโมยพอของวายไอ้สัตว์ what the fuck โคตรเฮียเลยทุกคน <laughs> เห็นไหมเห็นเห็นไหมเมื่อกี้ scatter สามตัวแล้วขโมยพรของฟิตอ่ะขโมยพรของวายขึ้นอ่ะอ่ะขโมยพรของวายอ่ะอันนี้แตกไหมแตกไหมดูดิอืมมาละอ่ะแตกไหมเออต้องอย่างนี้ดิไอ้เชี่ย <laughs> ก็เราสงสัยเลยว่าคืออะไรอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้เชี่ยเอ้ยแต่แบบครั้งแรกที่มันขโมยพรของวายคืออันนั้นโคตรน่าเกลียดเลยเชี่ยอันนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อยเยดโดอืมอ่ะงึกกึกกักกักมันเป็นงึกกึกงักงัก <laughs> อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดรางวัลเจ็ดสิบสองวายมาละคูณเท่าไหร่เอ้ยคูณสิบห้าเอ้ยไม่ใช่คูณสิบห้าเงินรางวัลสิบห้าคูณมาแล้วสี่เก้าสิบหกมาละอาจังหวะนี้ต่อมาถึงไหมคูณห้าคูณห้ามาไหมคูณห้าไปแล้วก็รีใหม่เข้าไปเพราะของวายมาละแตกไหมอืมแตกไหมแตกไหมน่าจะเงียบเงียบดู <laughs> เงียบทำทำไมทำทำไมอืมตายมาแล้วสิบใช้ได้ใช้ดีใช้เด็ดใช้ดังใช้โดนอืมอืมมีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วงกินน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงเออเห็นเพลงนี้กำลังเป็นกระแสใช่ไหมช่วงนี้อืมจากติ๊กติ๊กตอกต๊อกเออนั่นแหละเป็นกระแสอยู่ช่วงนี้มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำช่วงกินน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงอืมก็แตกหนักอยู่นะยี่สิบหกอ่ะเออแต่ถ้าได้คูณห้านี่คงจะแบบหนักจริงอืมยี่สิบหกคูณห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เยอะ เอออยากแตกหนักโว้ย โอ้จะแตกหนักไหมวะวันนี้ เก้านาทีละ อืม เงินวันก้อนโตสี่ร้อยสิบโอเคโอเค เออ สวยอยู่สวยอยู่ อืม เด็ดดวงเด็ดดวง มาอีกไหมมาโอ้ทางแถบเชี่ยมาอยู่นะอย่างเงี้ยมานะอย่างเงี้ยมานะ เออ เมื่อกี้ก็สี่ร้อยกว่าๆนี่ก็สี่ร้อยโอ้มานะมานะอย่างงี้ มานะไม่ใช่มานีมีมานีแล้วก็มีมานะ อืม อืม สามสิบหก ยี่สิบอ่ะห้าสิบหกละอ่ะจังหวะนี้แตกต่อไหมไม่ละเอ้ย เฮ้ยนึกว่าจะแตกต่อเด้ อืม ขอกราบพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงมากมายผู้ชายกระเทย นัดไว้เป็นเหตุพากันไปนอกเขตไม่เคยมีเรื่องเลยตรึดตึก ไม้ละสิบ ไม้เด็ดไม้ดังต้องไม้ละสิบ หกสิบสี่เห็นไหมไม้ละสิบเนี่ยโคตรเด็ดเลย เออ คำอวยพรของวายอามาละดูดิว่าจะจะกินแห้วเปล่า เฮ้ยสวยเก้าสิบหก อืม ที่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโต อือหือ อืม พี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน ความอวยพรของวาย ชึบ ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย <laughs> อวยพรขึ้นมาห้าแห้วสามแตกสอง เชี่ยเหมียนหมาของแท้เย็ดคก อืม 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 อ่าสวยดีร้อยแปดสิบละ อย่างนี้ก็แตกรัวเลยไหมแตกรัวไอ้เหี้ยสองร้อยเจ็ดสิบหกห้าร้อยเก้าสิบสองมาละ โอ้ แตกหนักนะเออว่าไม่ได้นะแตกหนักนะ อืม อืม เอาสิ เออเอาสิเก้าร้อยหกสิบเก้า เป็นพันกว่าแล้วเอาสิ เออเออ super mega ไปเลย ว่าไม่ได้นะ เออ หนักอยู่หนักอยู่จ้วงเอาจ้วงเอา อืม ไปเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย ไม้ละสิบไป เพิ่ม bet นะทุกคนเพิ่ม bet คือจังหวะมันมาแล้วไงจังหวะแตกหนักมันมาละ ถ้าแตกหนักช่วงท้ายนี่ก็คือแบบเพิ่ม bet ได้เลยนะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนาะ มันจะมีแบบสามช่วงไงเออจะมีช่วงต้นช่วงกลางและช่วงท้ายอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วง late ละ ช่วง late เนี่ยถ้าเราโกได้เราต้องรีบโกเลยนะทุกคนผมก็เลยเพิ่ม bet เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ไหมหรือว่าเราจะเสียแต่แบบ มั่นใจแน่นอนว่าได้เพราะว่าเมื่อกี้มันมาได้หนึ่งพันกว่าบาท ซึ่งเราควรเพิ่ม bet ในการ เนี่ยไงมาละแปดร้อยบาทอืม อืมมาละ มีหนังแดงน่าจะกินหนังช่วงยิงหนังช่วงน่าจะกินหนังแดง อืม เขาไปพอของวายอะมาละอะ ขอสวยๆเด้สวยๆเด้ เอ้ยสวยร้อยเก้าสิบสอง เลิศนะ สองร้อยแปดละ เออเลิศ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  อืม เฮ้ยหมุนนาน <laughs> นึกว่าจะค้างโหตกใจนึกว่าเกมค้างบางทีหมุนนานช่วงเนี้ย เออ ไปหมุน มีหนังแดงจะกินน้ำส้วง อืม วู้ ร้อยยี่สิบแปดโอเคอยู่ พูดเครื่องในอันตราย หกสิบสี่ร้อยเก้าสิบสองนะทั้งหมดเมื่อกี้ไป ก็ตกมาที่สามพันเก้าละอืม อ่ะละสิ <laughs> พอได้ไม่พอ <laughs> โอ้ ตอนนี้สี่พันหกทะลึ่งไม่พอโอเคโอเคไปไปไป ยังมั่นใจอยู่ว่ามันต้องทำได้ทุกคนอืม เพราะมันเป็นช่วง late อะไรไงช่วง late เนี่ยมันจะเป็นช่วงกอบโกยให้เราเว้ยซึ่งเพิ่ม bet มันจะดีเออเดี๋ยวมาดู ว่าดีจริงเปล่านั่นแหละแบบที่บอกไว้ พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโต อืม Scatter นี่ก็คือคงไม่น่าออกแล้วแหละมาจังหวะนี้มาขนาดนี้ด้วยไม่ใช่จังหวะนี้มาขนาดนี้เลย เออ scatter ไม่น่าออกแล้วนอกจากแบบเราต้องซื้อ feature แต่เราก็ไม่ซื้อหรอกดูทรงแล้วถ้า scatter ไม่ออกก็ feature นี่อย่าถามถึงเลยเออ ไม่น่าซื้อ ซื้อไปโอ้โหขาดทุนยับแน่นอน มามาละสิบ ยี่สิบหก อืม สามสองโอ้เสียงหายโอ้ my god อือหือ หกสิบอ่า สี่สิบสองขึ้นมาเราสิบแปดสองร้อยเจ็ดสิบหกแล้วจ้ะ ขึ้นอีกไหมอ่ะขึ้นอีกสามสิบอ่ะคูณห้าไปแล้วอ่ะ อืมสามร้อยหกนะทุกคนล่าสุด เราชนะสามร้อยหก อยากชนะอีกสักพันนะเออจะดีใจมากเลย ไปไม้ละสิบ พี่ไม่มีลุยวิตอง ตรึด ตรึดตรึดตรึด อืม อ่ะเพิ่มเบ็ดไปหนึ่งร้อยเลย เสี่ยงดวงนะทุกคนตอนนี้ไม่แนะนำนะอันนี้ไม่แนะนำเลย แต่รู้สึกว่า คือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมตอนนี้คือ เสี่ยงดวงเอาอืม อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะบอกไว้ก่อนเลย อืม โอ้ คือเพราะเบสหนึ่งร้อยเนี่ยคือมันหนักมากเลยไงคืออันนี้ไม่แนะนำไม่แนะนำแล้วยิ่งมีทุนอย่างเงี้ยทุนแค่สามพันสี่พันอย่างเงี้ยไม่แนะนำ อันนี้ผมลองเฉยๆ อืม อ่าแต่ฟีเจอร์ว่ะหนักแล้วเนี่ยหนักนะเนี่ยโอ้สองพันสองร้อยสี่สิบ โอ้ปัตตะ เชี่ยเยอะอยู่นะสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบโอ้ เชี่ยไม้นี้โคตรดีเลย เออไม้นี้ดีมากอ่ะ อ่ะห้าพันสามสิบสามโอเคทุกคนวันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับกำไรโอ้โหสองพันเลยเฮียเอ้ย อืมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบเนาะอืมบ๊ายบาย